พายลากลงมาอย่างเดียว
อ่าพายลากอย่างเดียว โอเค เย้ นี่ยะ เย้
เย้
อ่ะเดี๋ยวพี่
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่ซ้าย
เออ สบายพี่เพนได้อยู่แล้ว
เอา
ให้ให้ เย้ เย้ เย้
พี่ระวังกล้อง
อ๋อระวังระวัง เริ่มหาย
เออ
Don't have battery, eh?
มันมีความสุขกัน
เออ
พูดมันบอกว่าพูดนะกะยิ้มพูดไก่อ่ะ
พี่เพน
พี่เพนขายกับพี่เพนแบบเบี้ยว
ศูนย์จุดหก
ต้อยที่จะได้จัดทริปจากอันอย่างก็จากโป่งแงนมา nakhonnayok ละ เออ
พี่
วันนี้ เออ รีสอร์ทตามข้างนี่แบบประมาณนี้แหละจ้ะ
นี่ยาหายไปเลย เอาไปมา ไปมา เออ เก็บเก็บเก็บคนให้หน่อย
ไปเลย 赶紧滑，赶紧滑，哥，赶紧滑。
Go
โอเค อ่าเปิ้นว่ายน้ำได้ปะกะเอียกอะ เออแล้วนี่จะย้ายเหลือคนเดียว
อ้าว อ้าวพี่พง พี่ไอพี่ต้องกำนี่แล้วล่ะ พี่ต้องไปพาย
แกตาบาหันนะ
เดี๋ยวนี้พอละ
เอาสีหมวกว่าเนอะแกตาบาหันนะไม่ได้เอาแว่นตามา สนุกมากเลยค่ะ
พี่โก้ครับ
โอ๊ยโอ๊ยตายละ เอาเลยเอาเลย
สวยมากๆลอยไปเลย ป้าเพน